สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม getamped กันอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสวมบทเป็นโบรอสร่างราชาปีศาจนะทุกคน ก็คือเป็น skin โบรอสนั่นเองนะนี่ โอ้โห ดูตูดสิทุกคน ตูดมันแจ่มแจ๋วจริงๆนะ แล้วก็ใส่ไอเทมเนี่ยเป็น Abaddon Soul นะทุกคน ก็คือเป็นราชาปีศาจโบรอสนั่นเองนะ ซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่เข้ามากเลยนะทุกคน ซึ่งผมบอกเลยนะว่าวันเนี้ยผมใช้ของที่โคตรของโคตรโกงเลยนะ ของที่ผมใส่อยู่นี่คือเป็นหนึ่งใน top ของโกงเลยนะทุกคน ถ้าสงสัยว่าโกงไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูในเกมนะคนเผลอๆผมอาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะ คือเข้าเกมปุ๊บโดนเตะปั๊บนะทุกคน มารอดูกันว่าผมจะโดนเตะหรือเปล่า ว่าไง จะโดนเตะไหมนะ มารอลุ้นกันนะทุกคน เพราะว่าของที่คนอื่นใส่เนี่ย ถ้าสังเกตเนี่ยเป็นของธรรมดาเลยไม่เก่งมากเป็นของเก่าด้วย ส่วนนี้เป็นของ rare ที่โกงเหมือนกันติดอันดับ top โกงเหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามันไม่โกงเท่าของผมนะ ของผมแบบโคตรของโคตรโกงอ่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยน่าจะสั้นแน่นอนทุกคน ก็คือเล่นแป๊บเดียวจบแล้วก็ชนะแล้วก็ปิดคลิปเลยนั่นเองทุกคน คือเป็นอะไรที่โกงจริง มารอดู IVG หัวห้องเมื่อกี้นี่ อ๋อ หมายถึงคนนี้ตอนแรกเป็นหัวห้อง แล้วอาจจะหลุดก็เลยหลุดออกไปนะ หลังไม่ให้เล่นก็พูด ไม่เข้าใจเหมือนกันคุยอะไรอยู่ อาจจะมีระลึกความหลังกันอยู่นะ มีความเครียดแค้นอะไรบางอย่างเนาะ ส่วนของเนี้ยไม่ใช่ของแรนะทุกคน เป็นของ A ธรรมดาเลย แต่เป็นหนึ่งในของโกงเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วย skill ที่มันอยู่บนฟ้าอย่างเดียว แล้วก็พุ่งลงมา แล้วก็ขึ้นฟ้า แล้วพุ่งลงมาเนี่ย มันทำให้ไม่มีใครสามารถโจมตีได้นะ อันนี้ของแรอันนี้จะบอกว่าโกงก็ไม่โกงนะ ผมมองว่าคล้ายๆรถถัง คือมันต้องอาศัยจังหวะคอยหลอย ยอมแพ้ออกไปแล้วด้วย <laughs> เพราะของผมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรของโคตรโกง อันนี้ด้วงนะ คือเอามาหนีตายนั่นเอง เป็นของแร่แต่ไม่โกง ของโกงในเกมนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีดาบมืด แล้วก็ปีกเมื่อกี้ที่ผมพูดไป แล้วก็ตัวผมเอง อีก2คนเนี่ยจริงๆเป็นของแร่ที่โกงระดับหนึ่ง แต่ผมมองว่ายังไม่เท่าของผมนะ เดี๋ยวมาดูของผมโกงไง เดี๋ยวทุกคนมาดูกันมา เนี่ย มาพุ่งไปปุ๊บ VSC เอ้ย เอ้ย เกือบแตก โอ้โห ตาย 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 แบบนี้ตาย เนี่ย ตายไป โอ้โห อะไรครับเนี่ย พุ่งไปเป็นไงทุกคนเห็นปะ แรง แรงผมเนี่ย คือวิ่ง SC เนี่ย มันจะปล่อยตุ้ม ตุ้มไปครับผม เรียบร้อยนะ โอ้โห โอ้โห คนนี้มาแล้ว คนนี้มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง ไปดิ ไปดิ เนี่ย เจอท่านี้ไปดิ เนี่ย ไปดิ ไปดิ เรียบร้อยครับผม บอกเลยโกงมากของผมเนี่ย ไม่มีใครชนะได้ <laughs> I hate that act <laughs> เฮ้ย ของผมโกงแบบโกงมาก Me too is too bad <laughs> มีแต่คนด่าทุกคน เวลคัมครับผม <laughs> บอกเลยว่าอย่างโกงนะ ทุกคนต้องลุมผมบอกเลยเกมเนี้ยไม่ลุมนี่คือไม่ชนะนะ เฮ้ย ผมโดนแต่ว่าผมไม่ตายทุกคน ไปครับผมไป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 ให้หมด ไปให้หมด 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 ไปไปไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องอยู่ นกนี่ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่รอดมาได้เนี่ย ไม่น่าเชื่ออยู่รอดมาได้ ตายไปซะเรียบร้อยครับผม แตกหมด เหลือด้วงตัวเดียวนะ นี่ด้วงจะทำเอ้ย เฮ้ย ผมตกเองซะงั้น <laughs> Dog Play Game Your Brother โอ้โหด่ายับเลย <laughs> ผมบอกแล้วของผมว่าโคตรจะโกงทุกคน คือเอามาเล่นเนี่ย ทุกคนต้องด่าผมอย่างเดียวบอกเลย ทุกคนต้องลุมผม ลุมก็ไม่ชนะด้วยโกงแบบโกงจัด เมื่อกี้ผมพลาดตกเองทุกคนกะจะลองใช้ท่าดูเนาะว่ามีท่าอะไรบ้าง คลิปเนี้ยคือสั้นเลยไม่ถึง10นาทีแต่เดี๋ยวผมไปห้องฝึกซ้อมแล้วกันให้ทุกคนดูว่าท่ามันโกงไงเพราะว่าทุกคนดูตรงนี้อาจจะมึนเพราะว่า skill มันแบบตุ้มตามตุ้มตามมาก อาจจะดูไม่รู้เรื่อง แต่เดี๋ยวไปดูผมซ้อมเนี่ยเห็นเลยว่ามันโกงแบบโกงจัดทุกคนที่หนึ่งไม่มีใครล้มผมได้บอกเลย คืออย่างโกงทุกคนอย่างโกงแบบ พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะของนี้ แล้วตอนนี้เกมแจกฟรีด้วยทุกคน แค่เข้ามาเล่นเกมเนี่ยก็ได้ไปฟรีๆเลยนะ แต่ไม่ใช่ฟรีถาวรนะ ได้ฟรี 3-4 วันมั้งเล่นโหมด dungeon สักอย่างแหละ ได้ฟรีไปเลย 3-4 วัน ไปดิ คิดจะมาเสกผมเป็นนกเหรอ ไปดิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไปครับผม ไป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  อะไร จะทำอะไร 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 โอ้โห ดูเขาเอาดูเอ้ย แรงแรง แรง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  แรงแรงแรงไปตกไปหนึ่งตกไปหนึ่ง นี่อะไรคิดจะมาทำอะไรผมล่ะ นี่ทุกคนดูมันมีท่าเดี๋ยวผมซ้อมให้ดูเลยกัน เอาดิเอาดิโอ้ นี่ทุกคนมันจะ มีท่ากระโดดเนี่ยเห็นปะแล้วก็พุ่งไปอันนี้ไม่มีอะไรอ้าวล่วงตกไปแล้วว้าวตกไปแล้วขอโทษได้ปะล่ะอีกตัวอยู่ไหนเนี่ยอีกตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหนนะ เนี่ยว่ามันจะมีกระโดดแล้วกดกระโดดอีกครั้งหนึ่งมันจะบินฟิวเท่ๆแล้วมันก็จะมีท่าพุ่งหนี ZC พุ่งไปแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็มีท่ากระโดด XC เป็นแบบนี้คนมันจะเสกไฟลงมาถ้าโดนไฟก็เจ็บ เอ้ยเอ้ยจะแตกจะแตก นี่แล้วก็มี ZX นี่ทุกคนถ้าโดนก็กระเด็นกระโดด XC ก็เอ้ยถ้าไม่ตายก็เป็นแบบนี้ โอเค ไปครับผมเรียบร้อยครับผมชนะไปนะโอ้โหบอกเลย ว่าโกงจริงนะทุกคน welcome ครับผมทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้นะเป็นสักขีพยานความโกงของผมนะ 1,400 คะแนนเป๊กๆด้วยนะโอ้โหสุดยอดจริงทุกคนคือมันโกงมากของเนี้ยผมบอกเลยคลิปเดียวจบตาเดียวจบเสร็จปุ๊บโดนเตะออกด้วยใครเอามาเล่นคือโดนเตะอย่างเดียวนะของโกงมากจริงๆผมอยากสุ่ม <laughs> บอกแล้วโดนเตะทุกคนโอ้โห หัวห้องด่าผมยับด้วยเมื่อกี้ <laughs> โถ่เอ้ยตัวเองก็ใช้ของโกงแต่ตัวเองกดท่าติดรัวๆไม่เป็นนะดิอะโดจริงๆของเมื่อกี้โกงมากนะที่หัวห้องใช้อะคือมันกดท่าไม่ตายรัวๆแล้วมันจะไม่โดน damage ไม่โดนอะไรเลยแต่ว่าผมอะรอดักเอาหัวห้องคนเดียวเลยเพราะว่าเขาเน้นผมไงตาแรกทุกคนสังเกตเขาจะเน้นแบบกระโดด เน้นพุ่งมาใส่ผมผมก็เลยแบบรอดัก BSC ใส่เลยทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูท่าแบบเจาะลึกดีกว่าเนาะเมื่อกี้อาจจะไม่เห็น คือตอนนี้เกมแจกฟรีด้วยนะใครสนใจรีบมาเล่นด่วนเลยนะคนบอกเลยว่าสุดจริงตรงนี้แจกแต่ของโกงๆแต่คนไม่ค่อยเอามาเล่นกันหรอกหรือไม่ก็ไม่ได้ไปหามาเล่นกัน เนี่ยคือทุกท่าเนี่ยเหมือนเดิมเลยยกเว้นท่าที่ผมบอกต่อไปนี้ทุกคนคือกระโดดปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติกดกระโดดอีกทีนึงเนี่ยมันจะล่อนไปทุกคนแล้วเราสามารถกดกระโดดอีกทีเพื่อยุติได้เนี่ยปะกดกระโดดเนี่ยยุติแต่ถ้าสมมติเราไม่ยุติเนี่ยมันก็จะพุ่งไปเรื่อยๆจนหมดระยะเวลามันจะมีระยะเวลาของมันอยู่ทุกคนเนี่ย แล้วมันก็จะหยุดปึ๊ดหมดแล้วอันนี้คือหมดแล้วอันนี้คือท่าแรกเนาะกระโดดไม่มีอะไรต่อไปคือท่า ZC อันนี้คือพุ่งไปทุกคนพุ่งไปเนี่ยแล้วตัวที่โดนพุ่งใส่เนี่ยมันก็จะแบบชะงักเมื่อกี้เนาะมีเลือดลดนิดหน่อยอันนี้ไม่มีอะไรแล้วทุกคนสังเกตเนี่ย damage มันจะเป็นความมืดนะdamage เป็นความมืดอย่างที่บอก Abaddon Soul ไงแล้วก็ ZX นี่ก็คือปานี้ไปทุกคนตุ้ม แล้วก็ระเบิดตุ้มแต่ถ้าไม่โดน unit เนี่ยคือถ้าไม่โดนฮีโร่เนี่ยมันจะระเบิดอยู่ดีเหรอเฮ้ยผมนึกว่าไม่ระเบิดเนี่ยผมใช้ตอนซ้อมรอบเมื่อกี้ไม่ระเบิดอันเนี้ยคือตัวเนี้ยของเนี้ยไม่สามารถหาคลิปดูได้นะผมก็เลยต้องมาซ้อมเอง ก็คือถ้าไม่โดนเดี๋ยวมันก็ระเบิดอยู่ดีทุกคนซึ่งค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะกว้างอยู่นะเห็นปะกว้างอยู่กว้างอยู่ ถึงไหมอันนี้ถึงไหมถ้าถึงนี่โกงมากเลยไม่ถึงโอเคแล้วก็กระโดด AC ทุกคนท่าเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันจะพุ่งไปทั้งตัวแล้วก็กระเด็นเหมือนเดิมทุกคนโอ้โหแรงมากนี่แล้วมันพุ่งใส่ด้วยนะนี่ตุ้มเรียบร้อยครับผมระเบิดตุ้มไปครับผมแรงมากโหดมาก นี่เดี๋ยวซุยมันจะไปเปล่าเฮ้ยถึงด้วยอ๋อกระโดด AC มันจะพุ่งไปหาเป้าหมายตามที่เล็งได้โอ้งั้นถ้าผมเล็งได้ไกลๆนี่ก็พุ่งไกลเหมือนกันเนี่ยพุ่งไกลนะเอ้ยพุ่งไกลเมื่อกี้ไม่ได้ใช้เสียดายโกงจัดเลยแต่ ZX นี่จะอยู่ตรงนี้เฉยแล้วผมคิดว่ามันไม่สามารถป้องกันได้ด้วยนะท่ามันโกงมาก ทุกท่าไม่สามารถป้องกันได้อะดูนะป้องกันได้ป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปครับผมไม่ได้ แรงมาก ท่ามันโกง แล้วคือไม่มีคลิปสอนใช้ของนี้ด้วยนะเพราะว่าของผมไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมไม่ทำคลิปสอน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ท่าสุดท้ายทุกคนเมื่อกี้คือท่า ZX แล้วก็ท่าไม่ตายแล้วใช่ไหมอันนี้คือ ZX ส่วนอันนี้คือท่าไม่ตายเนาะก็คือให้ดูหมดแล้วต่อไปก็คือ VC ทุกคนเห็นบ่อยเมื่อกี้ก็คือนี่ก็คือผู้ปล่อยลำแสงนี้เลยเรียกปีศาจมาแล้วปล่อยลำแสงแบบนี้ซึ่งมันแรงมากทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ให้โดนแบบเต็มๆให้ดูนะนี่ไปครับผมไปเห็นปะเลือดหายไปครึ่งหลอดอะแรงมากแล้วมันกระเด็นไกลมากเนี่ยสุดขอบโลกเนี่ยไปโอ้โหบอกเลยของจริงของนี้นะใครเล่นนี่คือแบบ โดนเตะแบบเมื่อกี้ทุกคนเกลียดของนี้ทั้งนั้นทุกคนไม่มีใครหยิบของนี้มาเล่นเพราะว่าโดนเตะกันหมดนะแล้วก็ไม่รู้มีคนสุ่มมาหรือเปล่าเพราะว่าคือสุ่มมาก็ไม่ได้เล่นของมันโกงจริงทุกคนถึงจะไปเล่นห้องที่แบบมีแต่ของโกงแต่ของเนี้ยมันโกงกว่าตรงที่มันตกง่ายแล้วพอทุกคนตกปุ๊บเนี่ยคือของโกงบางชิ้นเนี่ยมันจะโหดก็ต่อเมื่อเลือดน้อยๆแล้วแปลงร่างเป็นตัวที่โกงๆแต่นั่นคือมันทำคนอื่นตกกันก่อนที่จะแปลงร่างไงมันก็เลยแบบโกงมากแต่ผมชอบนะคือมันเซ็ตมันเข้ากับโบลอสดีผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาดีไหมแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เนาะคือโดนเตะเลยอะไม่ได้เล่นอะผมก็เลยแบบ หรือไม่เอาดีนะ <chuckles> อะไรแบบเนี้ยทุกคนวันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูเนาะเป็น skin โบลอสแล้วก็คู่กับของ Abaddon Soul หรือก็คือเป็นราชาปีศาจโบลอสนั่นเองนะทุกคนงั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนหวังอะไรก็ไปตามที่หวังนะแต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยทางผมละกันแล้วถ้ามีความคิดเห็นหรือไอเดียอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะงั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน